ผลงานมื้อนี้ ส่ำนี่แหละครับ แล้วก็ หมากหอย สลี ปลาบ่ค่อยหลายครับเดี๋ยวนี้ หายากแล้ว มื้อนี้ผมไปหยอดปลาหลาด หรือว่าใส่เบ็ดปลาหลาดมาครับผม นี่ครับผม ปลาหลาดนี้ ได้มา กะบ่ถึงกับว่าหลายปานใดครับผม น่าสิประมาณ 3 ขีดครับผม โตมันบ่ค่อยใหญ่งวดนี้ นี่ใหญ่สุดก็สิประมาณนี้ครับผม ไปกับหมู่ ไปกับน้าพุทธครับผม น้าพุทธบ้านแป้น แบ่งกันแล้วนะครับนี่ ได้ส่ำนี้ละ น่าจะประมาณคนละ 3 ขีดครับผม พอได้ต้ม ผมสิจัดเมนูต้มครับ ส่วนปลาไหลตัวนี้ ได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วครับผม คลิปที่แล้วได้สองตัว ไอ้เฮ็ดหลามตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง ว่าสิมาจัดเมนูมื้อนี้แหละครับผม จัดเมนูสองเมนูเลยครับผม ปลาไหลนี่สิผัดเผ็ด ปลาหลาดนี่สิต้มส้มๆ แหม พอได้แกล้มครับผม เดี๋ยวเอาสิ คั่วปลาไหลก่อนครับผม เดี๋ยวขอ จัดการคั่วปลาไหลก่อน แล้วเฮาจั่งสิเอาปลาหลาดไปต้ม ปลาหลาดนี่เฮาปาดแล้วก็เอาขี้เดือน เอาไส้ออกแล้ว เหลือแต่ปลาไหลครับผม เดี๋ยวขอตัวจัดการปลาไหลก่อนครับ ต้มมื้อนี้เฮาสิต้มแซ่บครับผม นี่ครับผม เครื่องเฮาข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็จะมีเครื่องแกงที่ใส่ผัดเผ็ดก่อนครับผม เฮาสิเอามาคั่วก่อนครับ อันดับแรก เฮาสิคั่วเครื่องให้มันหอมๆ ใหม่ๆ ก่อน คั่วเครื่องเริ่มไหม้หม้อ เฮาก็เติมน้ำครับผม ตามด้วยใบมะขามอ่อน น้ำเดือดๆ เฮาก็ใส่ปลาหลาดลงไปครับผม ปาบ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาร้า ผงชูรส รสดีครับ เดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งน้ำต้มเฮาแหน่จักหน่อยครับผม เพราะว่าคันปลาหลาดเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิ ผัดปลาไหลต่อครับผม มื้อนี้จัดสองเมนูเลย <laughs> ของแท้ ของแท้ ต้องบอกว่าจวดจัดขนาดครับผม เติมแหน่จักหน่อย <laughs> เฮ้ย จวดจัด จวดจัด โอ้ ขนาดครับผม ต้มปลาหลาดมานี่ เดี๋ยวเฮารอให้ปลาเปื่อยจักหน่อยนะ เฮาจั่งสิมาผัดปลาไหลต่อ <laughs> ไปสุกแล้วยังทันได้กินนะครับผม ต้องมาจัดปลาไหลต่อครับผม ค้างไปโดนบ่ได้ครับ มันจ่อย คักขนาดเลย เดี๋ยวเฮามาผัดปลาไหลต่อครับผม นี่ครับ ปลาไหลเฮา อันดับแรกเฮาผัดเครื่องแกงก่อนครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมๆแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาไหลครับผมอันนี้ปลาไหลตัวเดียวครับผมถือว่าได้หลายเติบครับ ผัดจนปลาไหลเปลี่ยนสีครับผม มาเติมซอสใส่เนี่ยจักน้อยครับ พอให้มันจวดครับผม วับ <laughs> ซอยไฟลุกครับ มื้อนี้จัด2เมนูครับผม เทิง ผัดปลาไหล เทิง ต้มปลาหลาดครับผมแต่ว่าตอนไปหามื้อนี้ไปหาปลาหลาดครับ เลยจัด2เมนู เติมน้ำล้างครกน้ำครับหน่อยนึง ปรุงรสครับซอสหอยผงชูรสรสดีน้ำปลา เติมกระทะแล้วเติมข้นจักหน่อยในหน้าครับ <laughs> เขาเติมข้นจักหน่อยครับ จวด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  <laughs> โอ้มื้อนี้เฮามีแต่เมนูเด็ดๆครับผม ต้มปลาผัดปลาไหล ปลาไหลสุกเฮาก็ตามด้วยผักครับผมใบกะเพราพริกไทยอ่อนแล้วก็กระชายครับ ผักสุกแล้วเฮาก็ปรุงได้ครับผม ทั้ง ผัดปลาไหลต้มปลาครับผมมื้อนี้โอ้จัดหลายเมนูขนาดเลย มาเลยครับพี่น้องผม กินข้าวแลงนำกันครับผมมื้อนี้เมนูเด็ดครับเมนูนี้ ต้มปลา ผัดเผ็ดปลาไหลครับผมไปหยอดปลามาได้ บ่หลายปานใดพอได้ต้มหน่อยหนึ่ง <laughs> พอดีปลาไหล จากคลิปที่แล้วเหลือตัวนึงก็เลยมาผัดตื่มกันครับผม
สุดยอดสุดยอด
ก่อนกินข้าวครับผม <laughs> ขอน้ำรองคอจักหน่อยครับ
ชิมดูอร่อยปะ
สุดยอด
ยกโป้บ่
ก่อนกินข้าวต้องมีน้ำรองคอ
น้ำรองคอ
รับเสร็จปูเนี่ยจักหน่อย
<coughs> อร่อยเนาะ
นะ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องทาง ผู้ใหญ่
<laughs> นี่ผู้ใหญ่มากินน้ำครับ
อร่อยอร่อย
มาครับมา ต้มปลาน้ำกันแซ่บๆครับ
ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ข้าวเหนียวก็ฮ้อน
หากินยากตลาด ปลารสก็ยังโบจากมีแล้ว เหลือแต่ปลานี่ละ
ต้มปลา
ไป ขับรถนะ
ผัดปลาไหลมีแต่เมนูเด็ดๆกับมือนี่
ปลาไหลก็สุดยอดเลย
ต้นบ่กินนี่
บัวพวกเอา บัวธรรมดาแล้วครับ
<laughs> ของแท้ของแท้
ที่จริงก็นึกว่าปลาไหล
นี่เรียกปลาไหลเนี่ย
เด้ปลาไหล
ปลาไหลกันกินได้แค่เดียวปลา
เอาเลยค่ะพัดมันที่แบบมันฮ้อน
มันเลยลูกเอ้ย
ต้มแซ่บครับผม ต้มแซ่บปลา อืม